คือวิศวะคอมครับหลักๆ ส่วนมากเลยครับก็จะเป็น Software Engineer จะมีพวก UX UI การออกแบบต่างๆ หรือว่าจะเป็น
อืม
System Analyst ที่จะออกแบบระบบ นอกจากนี้ครับก็จะมี Computer Science คือหมายถึงเป็นนักวิเคราะห์เป็น Data Science เป็น Data Analyst เป็น
อื ม
Data Engineer
ครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเรื่องทำงานโดยเฉพาะเกี่ยวกับ
อ่า
Machine Learning เกี่ยวกับ
อ่า
ML อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม และที่เราเรียนฮาร์ดแวร์กับเรียนเรื่อง network ครับมันมีอาชีพเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยไหมครับ
มีครับฝั่งของ network ครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคนที่เซตเครือข่ายให้กับองค์กร
อืม
หรือว่าเป็นคนที่ทำงานในระบบเครือข่ายของระดับประเทศหรือว่าชุมชนอะไรเงี้ยณปัจจุบันจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสัดส่วนน้อยที่สุดนะครับก็คือฮาร์ดแวร์ก็มีงานที่รองรับเหมือนกัน
อ่า อืม อืม อ่า
ก็จะเป็นเรื่องของ
อ่า
IoT ตอนนี้จะเป็น
อ่า
IoT Smart Farm Smart Home หรือว่า Smart Organization อย่างเงี้ยครับ
อืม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 โอเคครับแล้วทางวิทยาการคอมอะครับจบมาแล้วทำงานเกี่ยวอะไรครับพี่แอร์
ใช่
ก็หลักๆคือจะเป็นด้านซอฟต์แวร์เป็นส่วนใหญ่ครับผมจะเป็น Business Analysis Data Engineering Data Science ก็เป็นได้ครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนที่พิเศษกว่าตัวของฝั่งวิศวะก็คือตัว Financial ครับ
อืม
เพราะว่ามีวิชาเลือกให้ลงเรียนด้วยและสำหรับของมอเกษตรเนี่ยถ้าลงเรียนตัวเนี้ยตัวธนาคารที่เขาเป็นคนเปิดหลักสูตรเนี่ยก็จะดึงตัวไปฝึกงานด้วยครับผม
ครับ แล้วสรุปว่าการทำงานเนี่ยมันเหมือนมีข้อแตกต่างกันไหมหรือก็เหมือนกัน
คิดว่าฝั่งของซอฟต์แวร์ครับอาจจะมีความคล้ายกัน
อ่าครับ
มากๆ แล้วก็แต่ส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วก็ network เนี่ยอาจจะแตกต่างอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของฝั่งสายงานที่ทำอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่าง
อืม อืมอืม คำถามนี้ เรียกว่าดุเดือด
ขึ้นอยู่กับบริษัทจริงๆ อย่างบางบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติแหละครับแล้วทำในตำแหน่งเดียวกันก็คือ software engineer
อืม
กับบริษัทที่อยู่ในไทยอย่างเงี้ยก็จะมี rate ที่แตกต่างกัน แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นสายงานที่คล้ายกันนะครับความแตกต่างก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นครับอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากัน
เดี๋ยวพี่แชร์ในมุมมองที่สมัยพี่เคยทำงานวิศวกรแล้วกัน คือจะบอกว่ามีน้องถามมาว่าเออวิศวะแต่ละสาขาถ้าไม่เอาคอมนะเพราะพี่ไม่ได้ทำงานสายงานด้านคอมแบบเครื่องกลโยธาความเป็นจริงในมุมมองพี่ครับมันไม่ได้เกี่ยวกับสาขาสักเท่าไหร่จริงๆมันอยู่ที่เมื่อกี้คำถามของใครปากว่าจบมาทำงานบริษัทไหนคือบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีโครงสร้างเงินเดือนของประมาณวิศวะอยู่ว่าโครงตำแหน่งเนี้ยโครงสร้างประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่บริษัทเนี้ยโครงสร้างมันก็จะพอๆกัน
อืม ครับ อืม
ในอาชีพวิศวะนี้แต่ถ้าไปอีกบริษัทหนึ่งโครงสร้างมันก็จะเปลี่ยนไปไม่แน่ใจแบบนี้คล้ายๆกันไหม
ใช่ครับคล้ายๆกันเลยครับ
อ่า อ่าโอเคประมาณนี้